สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ พวกเรา
Pretzelle ไอค่ะ
Pretzelle อินค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะ ก็กำลังจะไป
งาน fansign
เย้
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็จะให้อินใส่สร้อยให้ ไอทำไมคะ
กำลังจัดผมเลยค่ะ
ยา
วันนี้พวกเราเตรียมตัวกันมายังไงบ้างคะสำหรับการไป fansign
เตรียม
ก็
เน็ต
เตรียมท้องให้อิ่ม
ถูกต้อง
เตรียมชานมให้พร้อม
แล้วก็เตรียมขนม
นี่ไง
เตรียมแบบว่าวอร์มมือมาแล้ว
ก็คือเยอะมาก เอาเป็นว่าตอนนี้พวกเราสามคนนะคะกำลังเดินทางไปที่งาน fansign ของพวกเราแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นงาน fansign ครั้งแรกของพวกเรานะคะ พวกเราก็ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เจอแฟนคลับทุกๆคน วันนี้นะคะ ชุดที่พวกเราใส่กันนะคะ สวยงามกันมากเลยค่ะเป็นชุดของทางแบรนด์เซ
ใช่ค่ะ
เซนา
เนด้าใช่แล้วค่ะ ก็พวกเรา Pretzelle ก็ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณด้วยนะคะ
มากๆเลยนะคะ ที่ให้เราได้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้นะคะ
ต้องละค่ะ
ก็ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมง
กว่ากว่า
พวกเราก็พร้อมที่จะเจอว้าพวกเราก็พร้อมที่จะเจอแฟนคลับทุกๆคนกันแล้วนะคะ
ว้า ตื่นเต้นอยากเจอทุกคนแล้ว
อุ้ย
ใช่แล้วเดี๋ยว
โทรศัพท์เข้าค่ะทุกคน
ก็
รายงานทุกสถานการณ์
ฮัลโหลพ่อ
เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะทุกๆคน
ตั้ม
รอเจอพวกเรากันเลยนะคะ
ไปกันเลยเฮ้ยตามมา ตามมา come on come on come on เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็น behind the scene นะคะ คือพวกเรา เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในงาน fansign ของพวกเรานะคะ
ไอเดียว
อินไหนแนะนำสถานที่หน่อย บอกราคาเขาไปด้วยว่าเก้าอี้ของเรากี่แสน
และนี่ก็คือสถานที่สำหรับ fansign ของพวกเราค่ะ ต้องหมุนไหมหมุน
หมุนหมุนตามหมุนตาม
หนู
และตรงนี้นะคะ ทุกทุกคนก็จะนั่งกันตรงนี้แต่เราจะสมมติให้ดู
นั่งกันอย่างนี้แต่เวลาเวลาจะเวลาจะถ่ายหรือว่าจะถ่ายรูปพวกเราอะค่อยทำแบบนี้
คือต้องหันหลัง
แล้วก็ ว้าว Pretzelle
เออ เลยก็แบบ
ไม่แล้วคือมุมเนี้ยคือมันสูงมากอ่ะคืออยากให้ทุกคนเห็นแบบ เราต้องตะโกนคุยกันใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วมันโอ๊ยมันก็ไกลอยู่นะ
มาเจอกันอีกแล้วตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วน้อง
เราอยู่ที่งานแล้วค่ะผม
ใช่แล้วค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน
ๆใช่ค่ะ
fansign แล้วนะคะ แล้วเราก็แอบเห็นแฟนคลับ แบบ
ที่น่ารักกันทุกคนใช่
จุกกึม
ทุกคนแบบว่าเหมือนตื่นเต้นที่จะได้เจอเรา เราก็ตื่นเต้น
อุ้ยงานจะเริ่มแล้ว
งานเริ่มแล้ว
แล้วเราถ่ายตอนนี้ก็
ตื่นเต้นจังเลย
ปุบปับมาก ใช่
คนคุยอะไรกับทุกคน
ใช่ไหม
เมื่อกี้นี้แบบว่ามีมีพี่ทีมงานมาบอกว่าแบบมีแบบแฟนคลับบางคนแบบเพิ่งเขากะจะมาแบบมาดูงานฟรีอะไรอย่างงี้สรุปเขาซื้อ
เลือกเมนวันนี้ เหรอ
ซื้อ ใช่เขาแบบซื้ออัลบั้มเราเลยแบบ คือน่ารักมากๆเลยพวกเราก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้แฟนคลับก็กำลังเริ่มเดินไปนั่งกันที่โต๊ะ
ตอนนี้เราแอบแอบกันอยู่แอบ
แอบดูแอบดูแอบดู
แอบ ให้เห็นนะนี่นะคะ
จะดึง
แค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเราไว้ไม่มีใครรู้อะตอนนี้
ใช่
ไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ในห้องนี้
เอาจริงๆคิดว่า คิดว่าเขาน่าจะไม่รู้กัน เพราะว่าไม่มีใครเห็น
มันมันน่าจะเป็นห้องลับปะ
จริง
ลับมากๆแบบเราก็ยังไม่รู้ทางออกอะ
ห้องลับนี่คมเลยปะ
แม่
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไอซ์มันเริ่มไม่ส่งมุกสเปะสปะแล้วค่ะ ไอซ์มันเล่นเองแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ ตอนเนี้ยอุ้ยข้างนอกคือคนเยอะมาก
แง
ใช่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 
่ตื่นเต้น
อุ้ยข้าวมาแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราไปเจอกันในงานเลยแล้วกันเนาะ
พี่ไอจ้ะ
ทุกคนค่ะ เรากลับกันมาแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วตอนนี้งาน fansign ของพวกเราก็ได้จบลงแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็จะมาแกะของขวัญที่แฟนคลับเอามาให้พวกเรานะคะ อันดับแรกเลย พวกเราได้เหมือนกันหมดเลย อ่ะหยิบหยิบไม่เหมือนกันด้วย
ไอ้ผิดผิดอันผิดอันผิดอัน
อ่ะไม่ใช่อันนี้เหรออยากฉีกอันนี้
อันนี้อันนี้ หนึ่งสองสาม
สองสาม
ตึ้ง
โอ้ my god
เราได้
น่ารักมากนี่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 
อัลบั้มของ Fever กันค่ะ
ใช่ค่ะคืออันเนี้ยคือลืมมาก
พี่เขาซื้อมาให้อ่ะน่ารักมากเลยอ่ะแล้วแบบ
แน่
น่ารักมากหนูจะเอากลับไปเปิดฟัง
ใช่ เดี๋ยวจะเปิดฟังไว้บนรถ
ใช่ บนรถเลย
เอฟ ซีนะคะฟีเวอร์
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
Love Fever
แล้วก็ของขวัญ
ปีนึง ที่เขาบอกว่าของหนูอะเป็นอะไรที่คล้ายๆเกี่ยวกับเชลโลโคแล้วคือตื่นเต้นมาก
อุ้ย ใช่เราก็บอกเหมือนกันว่าของที่หมีได้เนี่ยก็หมีต้องชอบแน่นอน
อันเนี้ยไม่เขาไม่ได้บอกอะไรอ่ะ
แกะได้ยัง
อันนี้พี่เขาบอกว่าให้นะคะ ประมาณนี้ก็มาแกะกัน
แกะเลยนะ
อุ้ยเป็นไฟเหรอ
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
เราตื่นเต้นอ่ะจะได้อะไรอ่ะ
อุ้ยแกได้อะไรอะประสาทเหรอ
อุ๊ยคุณอ่ะรู้ได้ไงว่าชอบโคนัน
อุ้ยมันน่ารักมาก เป็นเป็นไฟเป็นไฟ
กีตาร์ อุ้ย love มากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
น่าเดี๋ยวเขาทำให้ อุ้ยน่า อ่ะ น่ารักมากเลย
หมายถึงไฟน่ารัก ใช่ น่ารักมาก
แล้วทุกคนเงียบอ่ะ
มันเอาอีกแล้ว มันส่งมาแบบนี้มาอีกแล้ว
ใช่อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยน่ารักสลับด้าน
ต้องเอาออกป่ะ
ผิดด้านผิดด้าน
อ๋อไม่ต้องนึกว่า ตอนแรกนึกว่าเป็นอะไรให้ลอก
แต่จริงๆอ่ะมันเอาออก
มัน
ออก
ได้นะ
มันต้องเอาออกแหละเพราะมันจะต้องเป็นใสๆป่ะแต่พี่ยังไม่เอาออกเลยจ้ะ
ใช่
เออเดี๋ยวไปออกที่บ้าน
น่ารักมากๆเลยค่ะ
โอ้ยตอนนี้แอบน่าแอบน่ากลัวอยู่นะหน้าเราขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะที่รักพวกเราขนาดนี้แล้วก็
ใช่
ให้ของขวัญพวกเรา ขอบคุณจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ของขวัญชิ้นนี้
ใช่พวกเราแบบหล่อมากช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ตะดึง ไดฟุกุ Oh my god I love
เหมือนรู้ใจอะค่ะ คือแบบเห็นแล้วกรี๊ดเลยอะ
ใช่
ตอนเห็นแล้วคือกรี๊ดฉันกรี๊ด
ฉัน ฉันนี่หลองกรีดเลย
<laughs> มีได้ของเป็นกล่องน่ารักอีกกล่องหนึ่งนะคะอุ้ย
เฮ้ย
ก็คือ
เป็น
หน้าเหมือนหมา
พี่สนุปปี้ของเราได้หมาค่ะ
แต่ว่าครั้งหน้าต้องเปลี่ยนเป็นสนุปปี้นะคะ เพราะพี่หวีหน้าเหมือนสนุปปี้ มาก
น่ารักอะ
น่ารักอะ
อันนี้พูดเลย
ขอบคุณนะคะชอบมาก
ขอบคุณมากๆนะคะ พูดอีกอีกรอบว่า
ก็
พูดอีกที
เราจะทำ ผลงานออกมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา Pretzelle ต่อไปด้วยเนาะ
support พวกเราไปนานๆนะคะ
ใช่
อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้เรามาเล่าวีรกรรมอันเลวร้ายของพวกเรากันเถอะ
เล่าจากเรียงจากน้อยไปมากแล้วกันนะจากน้อยๆของพี่แล้วกันพี่คิดว่าพี่แบบ
อ่ะอ่ะ
basic มากๆเลยก็คือแบบด้วยความที่เราอ่ะใช้ปากกาเยอะเนาะเราเซ็นอ่ะพี่ก็เลยทำปากกาเนี่ยหัวแตกแล้วแตกไปเลอะมือทุกอย่างแล้วก็เปื้อนอัลบั้มด้วยค่ะ
อุ๊ย
<laughs> ขอโทษ
จริงเหรอ
น้องถือว่าเล็กมาก
เออใหญ่อยู่นะพี่
ขอโทษทีนะคะ
คือแบบว่าหนูมีไฟค่ะ แต่ไฟที่เกิดจากปากกา
เออเขาบอกเขาบอกน้องไอจิ้มแก้มหน่อยน้องไอจิ้มไอจิ้มจริง
เพราะอะไร ใช้ ใช้ปากกาจิ้ม
ใช่เราเป็นแบบวงแบบเป็นเธอใช้สีอะไรนะฉันใช้สีเงินใช่ไหม
สีทอง
ใช่สีสีทองก็คือแบบเป็นไฟสีทอง
สีทอง
แล้วคือตลกมากพี่ที่หนูกำลังเซ็นอยู่อะเขาก็แบบอ้าวมีด้วยเหรอ นี่ก็นึกว่าเป็นไฟแล้วหนูก็แบบเอ๊ะแต่ปากกาดูสีทองนะมันเหมือนไฟเหรอ
ไม่ใช่นะคะ ไอลืมเซ็นเซ็นการ์ดให้แฟนคลับให้พี่แฟนคลับคนหนึ่งด้วย
อ๋อ
เง
แบบว่าลืมเขียนเป็นช่อง
เธอก็
โอ้
ว่าง
ลืม
คือเป็นบะหมี่อินแล้วโอ้ของไอไว้
ๆแล้วก็ของไอหายไปเลย แล้วของหนูนะคะ
ก็เหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันเลย
ของหนูรอบแรกรอบแรกอะรอบแรกมีพี่คนหนึ่งไปเขียนชื่อใครก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ชื่อพี่เขา
คือเขียนชื่อผิด
ใช่ไปเขียนชื่ออีกคนนึงขอโทษค่ะจำจำหน้าพี่แล้วก็จำชื่อพี่ได้แล้วค่ะส่วนอีกคนนึงนะคะก็ไม่ได้เขียนชื่อผิดแต่ไม่ได้เขียนให้เลย ไม่ได้เขียนให้เลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่แล้วไม่ไม่ใช่อะไรนะแล้วแบบพอมารอบถัดมาพี่ไอซ์ผิดใช่ไหมแล้วตอนพี่เขาบอกว่าเนี่ย แบบว่ามีคนยังไม่ได้เซ็นการ์ดให้แล้วคือก็เลิกลักแล้วอ่ะ
อินก็เหมือนร้อนตัว
ใช่
อินอินก็เลิกลักแล้ว
นิดนึง
ใช่
หนูในใจหนูคิดว่าอินแน่นอน
ปรากฏว่าไพ่ตกมาเป็นที่ไอซ์แทน
เป็น ตัวเอง
ก็ครั้งหน้าหนูจะรอบคอบให้มากกว่านี้ค่ะ
เย้
ใช่ค่ะ ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของ ของความปั๊มปั๊มเป๋อๆของ
ของวันนี้
ของพวกเราใช่
พวกเรานะคะ
ก็
วันนี้ก็
ก็ วันนี้เราจะขอจบการ vlog เท่านี้นะคะ
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่าของเขามันเป็นสีขาวอะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
เออ ของเขาเป็นไฟส้ม
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ที่คอยติดตามพวกเรา อยู่ support พวกเราไปนานๆนะคะ เราไม่อยู่นะ
บ๊ายบาย ปิด
บ๊ายบายเจอกัน